สวัสดีค่ะ A Day with Phasa วันนี้นะคะ ก็จะพามาเปลี่ยนตลับสีเครื่องปริ้นค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นเครื่องปริ้นยี่ห้อ Canon นะคะ เพราะว่าที่บ้านใช้เครื่องปริ้นนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยก็คือเปิดเครื่องค่ะ ตามภาพเลยนะ หลังจากนั้นก็มาเปิดตลับตรงนี้ค่ะ มี2ชั้น เพราะว่าอันแรกเป็นเทรย์ใส่กระดาษเนาะ อันนี้ก็คือใส่ถุงมือเพื่อที่จะป้องกันมือเปื้อนค่ะ พอเปิดออกมาปุ๊บ ตลับสีมันก็จะวิ่งออกมาเนาะ เราก็จะมีทั้งตลับสีดำแล้วก็ตลับที่เป็นสีนะคะ ดึงมันออกมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ภาษาก็จะทำการเช็คค่ะ สิ่งที่ซื้อมาว่าตรงกันไหมนะคะ ก่อนที่จะเปิดเราก็ต้องเช็คก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปคืนไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราเปิดแพ็กเกจแล้ว โอเค แล้วแกะออกมาข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีที่เป็นสีๆนะคะ ก็จะเป็นเลข546เนาะ ส่วนสีดำก็จะเป็น545แล้วก็จะเปิดตรงนี้ที่เป็นสติกเกอร์ที่เขาติดตรงตลับหัวพิมพ์นะคะ อีกสีนึงค่ะ สีดำโอเค เรียบร้อย ทำอีกอันนึงนะคะ ทำเหมือนกันเลย แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปจนให้มันเสียงดังกรึกนะคะ แล้วก็ปิดฝา เพียงเท่านี้นะคะ เครื่องปริ้นของเราก็พร้อมที่จะทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ไปปริ้นกันเลย